อยากฟิตง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกดติดตามเลือกสั่นกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะโค้ชกุ้งทุ่งดอกไม้นะคะ กลับมาฟิตที่บ้านของเราเหมือนเดิม สิบ นาทีต่อจากนี้เราจะเผาผลาญไขมันแบบไม่กระโดด ไม่มีแรงกระแทกกันนะคะ เพราะว่าโค้ชกุ้งเองก็มีปัญหาหัวเข่าทั้งสองข้างเช่นกันนะคะ เซตหนึ่งสิบนาที แต่ว่าจริงๆแล้วการใช้พลังงานเผาผลาญไขมันหรือออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ วันหนึ่งอย่างน้อย สามสิบ นาที สัปดาห์หนึ่งอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะคะ ให้เพื่อนๆหาเวลาไปออกเพิ่มกันเองนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เราจะทำกันต่อเนื่องเลยนะคะ ยี่สิบ ท่า ท่าละ สามสิบ วินาทีค่ะ ท่าแรก แตะที่ข้อเท้านะคะ แล้วก็เวลายืนกางเท้าประมาณข้อสะโพกนะคะ ยกขาขึ้นมาแล้วก็ไปวางตำแหน่งเดิมค่ะ
Everybody shake it, baby.
เตรียมตัวนะคะ ขายังเหมือนเดิมนะคะ ชูมือขึ้นมา ความสูงของแขนเท่าช่วงหัวไหล่นะคะ ไม่ตกลงมานะคะ จากนั้นเอามาแตะที่บริเวณข้อเท้าเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะ เอาขาลงไปแล้วก็วางตำแหน่งเดิมนะคะ ไม่เอาเท้ามาชิดกันใกล้ครบแล้วค่ะ ท่าต่อไปเป็นบัตรคลิกนะคะ เตะเท้าไปด้านหลังนะคะ หน้าขากับหัวเข่านะคะ เป็นแนวตรงนะคะ ไม่เอาเข่าเลยมาข้างหน้านะคะ จะได้ต้นขาด้านหลังด้วยนะคะ ท่านี้ใกล้ครบแล้วนะคะ เอามือมากำไว้ที่หน้าอกนะคะ จากนั้นข้างล่างยังเป็นบัตรคลิกเหมือนเดิมนะคะ ข้างบนเป็นต่อย ต่อยไปเรื่อยๆค่ะเตรียมตัวนะคะ เป็นบัตรคลิกเหมือนเดิมนะคะ แต่ข้างบนนะคะ เป็นชูมือมาข้างหน้านะคะ ยกขึ้นมาสูงประมาณเท่าหัวไหล่ของเรา ทำไปเรื่อยๆค่ะ
Everybody shake it, baby.
อีกนิดนึงค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นกระโดดตบนะคะ ถ้าจริงๆแล้วใครที่กระโดดไหวก็สามารถกระโดดได้เลย ใครกระโดดไม่ไหวไปแบบนี้ สลับซ้ายขวานะคะ แขนยกขึ้นลงแบบนี้เกร็งท้องร่วมด้วยค่ะ ใครที่เหนื่อยนะคะ ทำช้ากว่านี้ได้นะคะ อีกนิดนึงค่ะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ ขายังขยับซ้ายขวาเหมือนเดิม ส่วนแขนยกไปด้านข้างแบบนี้ สูงประมาณช่วงหัวไหล่นะคะ เกร็ง โฟกัส รักแร้และหัวไหล่ของเราด้วยค่ะ สลับไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้ครบแล้วนะคะ ขาด้านล่างยังสลับไปเรื่อยๆ ส่วนแขนด้านบนชูขึ้นมานะคะ เป็น shoulder press แบบนี้นะคะ โฟกัสหัวไหล่รักแร้ของเราให้ดีค่ะ สลับไปเรื่อยๆ เก่งมากค่ะ
Everybody shake it, baby.
อีกนิดนึงค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ขายังเหมือนเดิม ส่วนท่อนบนนะคะ เอามือประสานกันด้านหน้า ชูแขนยาวไว้ นะคะ ถ้าขาไปข้างซ้าย เอามือไปด้านขวา เกร็งท้องด้วยค่ะ ท่านี้ได้ท้องส่วนด้านข้างด้วย เริ่มเหนื่อยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวท่าต่อไปนะคะ แตะขาด้านหลัง ซ้ายขวาแบบนี้ ส่วนท่อนบนนะคะ เป็นมือสั้นประสานกันไว้ตรงบริเวณเอวนะคะ แล้วก็ถ้าขาซ้ายไปข้างหลัง เอามือไปทางขวานะคะ สลับไปแบบนี้ ท่านี้ได้ส่วนของเอวด้วยเช่นกันค่ะ อึ๊บ อีกนิดนึงค่ะ เก่งมากเลย ขาด้านล่างยังเหมือนเดิมนะคะ ส่วนแขนจะทำเป็น bicep curl นะคะ หัวไหล่ข้อศอกยังตรงกันนะคะ ไม่ขยับ ขยับแต่มือท่อนล่างของเรานะคะ ใช้ศอกเป็นจุดหมุน อันนี้เร็วไป ทำช้าลงได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะ burn เยอะๆ ก็ทำเร็วขึ้นค่ะ
Everybody shake it, baby.
อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ โอเค ขายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นท่าต่อไปนะคะ เอามือมาไว้ด้านหน้า แล้วชูขึ้นลงแบบนี้นะคะ ความกว้างของแขนประมาณช่วงหัวไหล่ของเรานั่นเอง ตอนเอาแขนลงมานะคะ ก็ประมาณช่วงหัวไหล่ จากนั้นชูขึ้นจนสุด เริ่มเมื่อยหัวไหล่ด้วยแล้วค่ะตอนนี้ อีกนิดนึงนะคะ เก่งมากค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะแตะขาไปด้านหลัง เยื้องไปด้านข้างแบบนี้นะคะ แขนด้านบนนะคะ แกว่งไปด้านหลังนะคะ ให้สะบักหลังชนกัน เกร็งท้องด้วยนะคะ ได้ท้องส่วนด้านข้าง ได้สะบักด้วย อีกนิดนึงค่ะ เก่งมากเลย ท่านี้ง่ายๆค่ะ ย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ตอนย่ำเท้านะคะ ใช้ปลายเท้าลงนะคะ แต่ถ้าใครกระโดดไหวนะคะ สามารถเป็นจ็อกกิ้ง เวลานั้นใช้ปลายเท้าลงนะคะ จะได้ไม่บาดเจ็บ ทำไปเรื่อยๆค่ะ
Everybody shake it, baby.
อีกนิดเดียวค่ะ โอเค จากนั้นนะคะจะเป็น High Knee แต่ว่าเป็น High Knee ไขว้แบบนี้นะคะ ยกเข่าของเราขึ้นมาให้สูงประมาณขอบกางเกงหรือสะดือเลยนั่นเองนะคะ เกร็งท้องร่วมด้วยนะคะ ท่านี้ได้ส่วนของท้องด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ วางเท้าที่ตำแหน่งเดิม เกร็งหน้าขาตอนขึ้นลงด้วยนะคะ ไปต่อกันเรื่อยๆเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ยังยกเข่าสูงอยู่ จากนั้นแขนชูขึ้นลงแบบนี้นะคะ สลับซ้ายขวา เกร็งท้องนะคะ โฟกัสได้ส่วนท้องของเราด้วย ถ้าใครรู้สึกเหนื่อยนะคะ ทำช้าลงได้นะคะ อีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนท่ากันนะคะ เป็นย่อ ย่อแล้วก็ชูซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่สามารถลงไปเป็นสควอตได้เลยนี่จะยิ่งดีมากนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ กำลังสนุกเลย ตอนนี้เหงื่อหยดแล้วค่ะ
Everybody shake it, baby.
อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวท่อนล่างเรายังแตะซ้ายขวาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ท่อนบนเราจะเป็นต่อยมาด้านหน้า อันนี้ทำแบบช้าๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครอยากเบิร์นนะคะ หรือยังมีแรงมากอยู่นะคะ ก็สามารถทำเร็วขึ้นได้แบบนี้เลยค่ะเก่งมากค่ะ ไปต่อกันเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้เราต่อยตรง อันนี้เราจะต่อยไขว้นะคะ เกร็งท้องส่วนด้านข้างด้วย ส่วนแขนที่เราต่อยไปให้สุดแรงเลยนะคะ ได้ส่วนของแขนแล้วก็สะบักหลังของเราด้วยนะคะ
Everybody shake it.
เดี๋ยวท่อนล่างเรายังทำเหมือนเดิมนะคะ แตะซ้ายขวา ส่วนแขนนะคะ ยกขึ้นมาสูงประมาณช่วงหัวไหล่ จากนั้นใช้ศอกเป็นจุดหมุนนะคะ พับแขนเข้าออกแบบนี้ โอ้โห เห็นท่านี้แล้วตัวเองต้นแขนด้านล่างของเรานะคะ ยังห้อยย้อยอยู่เลย สงสัยต้องไปโฟกัสเล่นแขนหลังเพิ่มแล้วสุนิสา สู้ๆค่ะทุกคน
Everybody shake it, baby.
อีกนิดเดียวจะครบกันแล้วนะคะ อึ๊บ โอเค ครบแล้ว สวยๆ เย้
จบไปแล้วนะคะ เหงื่อท่วมกันเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ หาเวลาออกให้ได้อย่างน้อยวันหนึ่งสามสิบนาทีนะคะ หุ่นดีสุขภาพดีมีได้ที่บ้าน ออกกำลังกายแล้วต้องเลือกทานอาหารมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดื่มน้ำให้มากพอพักผ่อนด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการออกกำลังกายที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ